ครับผมก็สวัสดีครับก็รับอีกหนึ่งคัน กับน้ำมันเกียร์รั่ว อ่าซีล torque รั่วนะครับ ก็น้ำมันเกียร์ก็ดับ ตัวนี้เป็น Vios นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนซีลท้ายเครื่อง ช่างออสก็ถอด ซีลท้ายเครื่องอยู่ถอดไฟวิน แล้วก็จะเปลี่ยนซีลท้าย ซีล torque เกียร์ซีลเพลาขับ แล้วก็ O-ring อ่านี่รั่ว ถอดตัวนี้ด้วยน้องศักดิ์เปลี่ยน O-ring แล้วก็เปลี่ยนซีล นะซีล ดูใส่ซีลมานะครับอ่า ซีล torque แล้วก็มีจระบีเพลายางหุ้มเพลาขาด แล้วก็มีประเก็นอ่างกองเกียร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นพวกผ้าเบรกหมดนะครับผ้าเบรกหน้าหมดเกียร์จานด้วยครับผม อ่า นี่ชัดๆก็ยกมา ก็ไม่รั่วนะซีลท้ายแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยน อ่าพวกท่อน้ำพวกอะไรก็เดี๋ยวเช็คให้ว่ามีคราบน้ำรั่วไหม ก็ไม่มีนะครับ นี่ คราบที่น้ำมันมันไหลออกมาเนี่ย เลยครับ ตอนนี้จัดการให้นะครับ อ่า เออตัวนี้ก็ได้งัดซีลอยู่ งัดเยี่ยงงัดเยี่ยงยังงัดจากสัน นี่ครับออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น O-ring อ่าที่รั่วแข็ง แล้วก็ซีลครับตัวนี้ซีล torque ซีลเพลา แล้วก็เป็นซีลท้ายเครื่องก็จะเหลือประเก็นอ่างกับกองเกียร์นะครับตัวนี้ ก็จะมียางหุ้มเพลา ยางหุ้มเพลาในตัวหนึ่ง ครับผมอะไร ก็มาแล้วนะครับ จาก ของแท้นะครับซีลท้ายเครื่องนะครับ แล้วก็ซีลเพลาขับ ตัวนี้จะเป็นซีล torque เกียร์ นี่เลยตัวนี้ซีลเพลาขับแล้วก็มี กันกระแทกกันฝุ่นโช้ค ผ้าเบรก แล้วก็ยางหุ้มเพลาครับ ตัวนี้ที่ขาด ก็ผ้าเบรก บางแล้วเปลี่ยนให้ ครับ จบเลยครับนะใส่ของแท้ ก็รับประกันเป็นปีครับรับประกันปีหนึ่งนะครับพวกชุดซีล นะ ก็จะเหลือประเก็นอ่างครับเดี๋ยววิ่งไปเอากับกองเกียร์นะครับ ยังไม่มา โอเคครับเดี๋ยวจัดการให้ครับผม ครับ Vios เกียร์ขึ้นไปที่เรียบร้อยกับอีกปัญหาหนึ่ง นี่เลยหม้อน้ำ หม้อน้ำแตก ก็เพิ่มเติมมีหม้อน้ำแล้วก็เนี่ย กระโหลกวาล์วน้ำ นี่เลยรั่วแล้วก็หม้อน้ำรั่ว เกียร์ก็เสร็จละ เปลี่ยน แล้วก็เจียร์จานเบรกเปลี่ยนผ้าเบรก เกียร์ก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยประเก็นอ่างก็ประกบแล้ว เรียบร้อยกองเกียร์ก็เหลืออย่างหนึ่ง ก็จะหม้อน้ำ อีกใบหนึ่ง นะครับนะ เดี๋ยวก็ประมาณนี้ครับ ออกไปแล้วสองคันนะครับ ก็จะเหลือคันนู้นรอลูกค้ามารับ คันนี้ก็เร่งให้อยู่ครับ